สวัสดีค่ะ มาพบกับเราช่องน้องเพิ่มพูน Channel นะคะ ถึงแล้วนะคะแม่ๆกลับมาจากบ้านคุณปู่มาถึงแล้ว นะคะ เดี๋ยวจะเอาผลไม้ไปให้พี่นูนะคะ เอาผลไม้ไปให้พี่นาโนนะคะแม่ๆผมกลับมาถึงแล้วนะครับ ผมแข็งแรงดีครับแม่ๆครับไม่ต้องเป็นห่วงผมนะครับฝนตกโปรยๆนะคะแม่ๆตกนิดเดียวเนาะค่ะไม่เป็นไรนะคะแค่นี้เนาะค่ะเนาะ ผมมาถึงบ้านแล้วครับ เดี๋ยวจะเอาผลไม้ไปให้น้องนาโนจากแม่ๆนะคะแม่ๆที่เอาผลไม้ที่สั่งผลไม้แล้วแม่ควานก็แบ่ง ไว้ให้น้องนาโนนะคะ แม่ควานแบ่งให้น้องนาโนนะคะแม่ๆ ที่แม่ FC ท่านเอาผลไม้มาให้นะคะ ก็ เอา ไปให้นะคะเดี๋ยวไปดูกันเนาะค่ะแม่ๆน้องนาโนจะได้กินผลไม้จากที่แม่ๆสั่งมาให้นะคะแม่ควานก็แบ่งไว้ให้แล้วแต่วันนี้แม่ทองคูณไม่ได้ไปกินด้วยเนาะค่ะเพราะว่าฝนตกเด้อค่ะแม่ๆ ฝนตกนะคะ แบ่งให้น้องชื่นด้วยนะคะแบ่งให้ทุกตัวเด้อค่ะแม่ๆแบ่งให้น้องชื่นด้วยนะคะ แบ่งให้น้องบัวบานด้วยก็ได้
สวัสดีสวยสวัสดีสวย
แบ่งให้น้องบัวบานนะคะขอบพระคุณแม่แม่ FC ทุกท่านที่สนับสนุนผลไม้แม่ทองคูณนะคะแบ่งให้น้องทุกๆเชือกเด้อค่ะนี่โอ้ย
สวัสดีสวย
สวัสดีสวย
ไอ้ชื่อไม่ต้องไอ้ชื่อเล่น
ให้ชื่นด้วยให้น้องชื่นด้วยให้ชื่นด้วย ให้นาโนด้วยอันนี้ให้น้องชื่นเด้อกับบัวบานเด้อ
ระวังด้วยระวังด้วยมาก อ๋อพี่โมจิลูกชาย
เดี๋ยวเอาไปเอาให้น้องนาโนนะคะ ให้น้องชื่นด้วย หนูกินด้วยหนูกินด้วย เอาให้น้องนาโนด้วยเอาให้เจ๊ไพด้วย เจ๊ลำพูนกับเจ๊ไพนะคะ
มาวันนี้สวย
นี่ตัวนี้เอาไปให้เจ๊ไพเลยนะ
วันนี้สวย
นี่ไปให้น้องนาโน แม่มีผลไม้มาฝากแม่มีผลไม้มาฝากนะนาโน อย่าน้อยใจนะลูกนะที่ไม่ได้ไปกับแม่เด้อไม่ต้องน้อยใจเด้อลูกหลานแม่เด้อ
ผมมากินด้วยกัน
แม่เอามาให้แล้วโอ้อยากกินด้วยอยากกินด้วยกินด้วยกัน
โอ้กินด้วยกัน กินด้วยต้องทางนี้
กินด้วยกัน3 เชือกเลยนะคะแม่ แบ่งมาให้ทางนี้ด้วยนะคะเพราะว่า จะต้องให้น้องนาโนได้กินด้วยเนาะค่ะไม่ต้องให้น้องน้อยใจนะคะ น้องจะได้ไม่น้อยใจนะคะ สวัสดีสวยๆสวัสดีก่อนลูกสวัสดีก่อนอึ่งเผาขอ
สวัสดีสวยกันสวัสดีสวย
โอ้ยอึ่งเผา
เสียงเสียง
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ย สวัสดีสวย
เอ้ยเอ้ย
สวัสดีมาสวัสดีสวย
เอ้ย
สวัสดีสวยเสียงด้วย
เอานอนสิพ่อให้นอน
เสียง เสียง
เอ้ย เอามาแบ่งทางนี้ด้วยนะคะแม่ ให้น้องนาโนด้วยให้เจ๊ไพเจ๊ลำด้วยนะคะเจ๊ลำพูนด้วย
กินด้วยกันกินด้วยกัน
กินด้วยกันแบ่งกันกินนะคะ เอาโนหันดักทำไม
เราก็ต้องกินด้วยกันคุยกันด้วย กินกันด้วยกันด้วยคุยไปด้วย
คุยกันด้วย อร่อยไหม ถามแม่ลำพูน อร่อยไหม โอ้ใครจะกินเสร็จก่อนกัน ใครจะกินเสร็จก่อนกันนะคะโอ้โห ห่วงผลไม้เด้อค่ะแม่ตาเหลือกเลย
เยี่ยมเยอะ
โอ้ยเจ๊ไผ่ตกใจหมาโอ้ หนูกินทางนี้ด้วย โอ้โหมับเอามับเอาเลยอึ่งน้อย
ไม่รู้กินด้วยจ้ะ
อึ่งน้อยมับเอามับเอาเลย
ไอ้วุ้น ไอ้วุ้นไอ้วุ้น
อึบเอาอึบเอาเลยเด้อค่ะ
ไอ้วุ้น
<laughs> อึ่งเผาโอ้โหกินจนอึ่งกินจนตัวกลมแล้วนะคะกินจนตัวกลมแล้ว
วุ้นวุ้น แต่คุณกินอย่างเดียวเลย โอ้มันโดนกินไม่ดีวะ โอ้โห
นูอร่อย เฮ้ย ก็หนูอร่อยอะแม่หนูกินได้ทุกอย่างเลย หนูก็เลยเป็นอึ่งเผาอยู่อย่างนี้แหละ ไม่ต้องน้อยใจเด้อลูกหลานเด้อ แม่ไม่ได้เอาหนูไปด้วยแต่แม่ก็เอามาฝากนะลูกนะ ไม่ต้องน้อยใจนะหนู แม่เอามาฝากแล้ว แม่ทองคูณรักหนูนะรักหนูคือ รักเท่ากันกับน้อง โอ้ยดูตามึงแม่โอ้ยดูตาเหลือก โอ้ยเบิ่งตาไม่พอตาเป็นตาญาตินี่ดี โอ้ ตาจังไหนเป็นตาญาติคักเทะ ห่วงนะคะห่วงผลไม้
เดี๋ยวรอเลย
น้อยใจพ่อควานเอาผลไม้มาให้เจ๊ไผ่ เอาผลไม้มาให้แม่ลำพูน ดูทำตา โอ้เมื่อกี้ทำตาเป็นตาญาติเนาะ
ตาน่ารัก
อร่อยนะคะอร่อย มับเอามับเอาโอ้โนโนใจเย็นๆลูก
ทำไมต้องเอาขาไปเขี่ยงั้นนะ
โอ้ยเบิ่งตาเบิ่ง
ฉลาดด้วยดิฉลาดมาก
ดูตา พ่อเอาไปให้
เหยียบเลยวะ
แม่ลำพูนหมดแล้ว
เออให้แม่ละพูดมาเหยียบเลยวันนี้
เจเจก็กินอย่างอร่อยนะคะเจเจ
ทำไมเป็นทำลายกันอ่ะ
เจก็กินอย่างอร่อย
โอ้ยอยากทำลายเหยียบเลย โอ้ยอมเลย
เอ๊ะเอ๊ะ อุ้ยดูพ่อ กินแบบ
กินอย่างมีความสุข
อุ๊บเอาอุ๊บเอาเลยไหมยัดเอายัดเอาเลยไหม โหเจเจกินไม่ทันเลยนะคะแม่
เหมือนเรากินข้าวเลยส้มตำเลยแย่งกันกินอร่อยดี
เจกินไม่ทันเลยนะคะ เอาใครจะชนะใครจะชนะ อันนี้3 ตัว 100หรือ3 ตัว 400นี่ <laughs> โอ้โห ใครจะชนะ
ค่อยๆไปค่อยๆกินเลย
หนูกินก่อน ใครจะชนะใครจะชนะ โอ้ดูอึง ดูสิคะท้องป่องเลยนะคะแม่กินเท่าไหร่ก็ไม่อิ่ม โอ้ยเบิ่งตาเบิ่งตาพ่อเบิ่งโอ้ยโอ้ยดูตา
หมดแล้วลูกหมดแล้ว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 
ดูตาสิคะ หมดแล้วหมดแล้วลูกหมดแล้ว
หมดแล้วหมดแล้ว หมดแล้วหมดแล้วครับหมดแล้วครับ
กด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 เอาให้กำลังใจ
โอ้ โอ้โอ้โอ้
พ่อไม่ได้เอาหนูไปด้วยหนูไปไม่ได้หนูจะพาแม่วิ่ง
อืมอืมอืม
พ่อรักหนูหน่อยสิจะรักอะไรแต่น้องเพิ่มแท้รักทุกคนนะลูกนะ
ทุกคนเลย
โอ้ยบึงอึงพ่อเอ้ยพ่อได้อึงคักอึงแน่เลย เนาะ <laughs>
เราพูด
คลิปนี้พอแค่นี้เนาะค่ะแม่ๆ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะ ที่เข้ามารับชม ครอบครัวน้องเพิ่มพูนนะคะ ฝากไว้ แม่ๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามในความนี้ด้วยจ้า สวัสดีจ้า